สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราเข้ามาเรียนรู้พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานแบบขอบล่างฟันหนูนะครับ วันนี้เราให้ทุกคนเห็นพระ ที่มีลักษณะธรรมชาติความเก่าของเขาอยู่ที่ผิว แล้วก็เนื้อหาของเขาที่มีลักษณะแตกต่างกับพระ สนามหรือพระตลาดหรือพระโรงงานทั่วๆไปขอให้ทุกคนได้ ปรับวิธีคิดแล้วก็มุมมองวิธีการดูวิธีการพิจารณาให้ ท่วนทีนะครับ การศึกษาพระสมเด็จแท้หนึ่งองค์เนี่ยสามารถที่จะพลิกชีวิตเราได้นะครับ จาก <coughs> คนจนให้เป็นคนรวยได้ แล้วจากที่คนรวย ให้กลับมา จมหรือว่า ผิดพลาดได้นะครับ เหมือนกับพระสมเด็จหนึ่งองค์เนี่ยสามารถพลิกชีวิตเราได้ทั้งในด้านบวกแล้วก็ในด้านลบถ้าเรามีทัศนคติ ในการดูพระสมเด็จที่ผิดแปลกแตกต่างไป การเรียนรู้พระเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตาตัวเราก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอาพระเนี่ยไปถามใคร ไม่ว่าจะเป็นถามเซียนพระแล้วแต่นะครับ ซึ่ง จากประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยเราเอาพระแท้เนี่ยไปถามเซียนส่วนใหญ่จะโดนเซียนปฏิเสธนะครับ ทั้งที่เวลาเขาเอาพระเราไปดูหรือเอาไปส่งเนี่ย ดูตั้งนาน พลิกแล้วพลิกอีกกลับแล้วกลับอีกพอดูจบเสร็จปุ๊บยื่นเอ่อส่งพระกลับคืนมาให้เราว่ายังไม่ชอบ ทุกคนจะต้องเจอนะครับ เพราะว่า ประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกัน เพราะนั้นเรารู้ตรงนี้แล้วเราเข้าใจตรงนี้แล้ว เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไป เอ่อ หาเซียน เพราะว่าเราไปหาเซียนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะที่มุมกลับ คือเขาจะมองกลับด้านกับเรา ถ้าเรามั่นใจว่าแท้เนี่ยเขาจะ ทำลายความมั่นใจ ของเราทันทีนะครับ โดยที่เขาคิดว่า เขาจะต้องถาม เขาจะต้องเอ่อ ดึง ความคิดของเราให้เขารู้ให้ได้แล้วก็ใช้วิธีการทำลายความคิด ของเราให้เราเนี่ยใจเขวใจเสียใจฝ่อใจไม่ดีนะครับแล้วก็มองว่าพระแบบเนี้ยสงสัยจะขายไม่ได้สงสัยจะปลอมสงสัยจะจริงอย่างที่เขาพูดนะครับหลักพวกนี้นะครับทุกคนจะต้องทำใจเข้มแข็งไว้แต่ก็ ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยนะครับว่าพระแบบนี้ดูง่ายแบบนี้ทำไมเขาถึงบอกว่าปลอมส่วนพระไอ้ที่มันดูยาก วันนี้นะครับทำไมเขาจึงบอกว่าแท้เนี่ยความรู้ตรงนี้นะครับคุณจะต้องค้นหาความจริงให้เจอพอคุณเจอตรงนี้แล้วนะครับความรู้ของคุณก็จะ ชัดเจนขึ้นนะครับวันนี้เราให้ทุกคนดูพระองค์นี้ขอบล่างฟันหนูนะครับการเรียนรู้แม่พิมพ์เนี่ยอย่างที่ผมสอนบอกแนะนำไปแล้วนะครับว่าเราจะต้องดูจุดไหนบ้างนะครับในการดูแม่พิมพ์ของพระนะครับจุดแรกก็คือตรงนี้เส้นบังคับพิมพ์นะครับหรือกรอบกระจกด้านซ้ายมือขององค์พระจะมีลักษณะวิ่งมาแค่อยู่ประมาณนี้นะครับด้านนี้เนี่ยก็จะวิ่งมาแค่สุดตรงบริเวณนี้นะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระพิมพ์ใหญ่แล้วก็ด้านบนนะครับถ้าเขาตัดชิดไปเนี่ย <coughs> มันก็จะไปกินตรงบริเวณขอบนี้อันนี้ตัดเกินมานิดนึงนะครับทำให้เนื้อตรงบริเวณเนี่ยเอ่อ อยู่ครบนะครับแต่ผิวที่จะต้องสึกหรือว่า เอ่อเสียหายก่อนคือบริเวณจุดนี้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 เพราะว่ามันเป็นจุดที่เขาเอ่อถูกจับสัมผัสจับต้องบ่อยๆแล้วก็จุดนี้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 นะครับเป็นธรรมชาติของเขาเพราะสมัยก่อนเขาไม่มี ตลับใส่พระเหมือนกับยุคเราเขาได้พระมาใหม่ๆเขาก็จะนำเอาไปห่อผ้าไว้นะครับเอาไปเอ่อบางคนมีฐานะหน่อยก็เอาไปจ้างเขาตัดเอ่อกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นตลับ นาคตลับเงินตลับ อะไรก็แล้วแต่บางคนก็เอาเชือกหรือว่าอะไรไปพันไปมัดไว้นะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะไปเอ่อลงรักปิดทองไว้อันนี้เป็น เอ่อเป็นหลังจากการที่ได้พระมา แล้วนะครับทีนี้ไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยเราจะไม่อธิบายให้ เอ่อจะเราจะไม่อธิบายลงลึกในรายละเอียดนะครับแต่เราจะอธิบายในเนื้อหาของพระนะครับการเรียนรู้ของพระเนี่ยเราจะต้องเข้าใจแม่พิมพ์ให้ชัดเจนก่อนจุดที่เราจะต้องสังเกตจุดต่อไปก็คือเส้นซุ้มนะครับการแกะเส้นซุ้มเนี่ยเขาแกะตรงนี้เขาจะแกะขึ้นมาวิ่งตั้งขึ้นมาเป็นแนวเอ่อเกือบเก้าสิบองศาแล้วค่อยมาเอนตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้เนี่ยเขาจะแกะ ลักษณะเอนก่อน เพราะว่าเราเห็นจุดเห็นไหมจุดที่เขาเอนคือจุดตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนจุด เขาเรียกว่าจุด แนวดิ่ง เก้าสิบ องศา เพราะนั้นเวลาด้านนี้เนี่ยเขาจะแกะเอ็นตั้งแต่ตรงนี้เลยเห็นไหมฮะเพราะว่ามันจะมี ช่องแคบๆอยู่พอแคบแล้วก็ไล่ไล่ไปเนี่ยตรงนี้ก็จะเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น ทำให้พระเนี่ยเขาเรียกว่าซุ้มโยนะครับตรงจุดนี้ อ่าซึ่งจุดนี้เนี่ยเขาจะเราจะไม่เห็นตรง ตรงบริเวณด้านนี้เห็นไหมฮะมันจะมีพื้นที่หายไปหมดเลย อันนี้คือเอกลักษณ์ของ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ทุกองค์นะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อก V shape อกกระบอกอก อะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจะมีลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเป็นพระของหลวงศิษย์เนี่ยมันจะแกะที่แตกต่าง ออกไปก็คือเขาจะมีพื้นที่ทั้งสองด้านเนี่ย เยอะพอสมควรนะครับเพราะ หลวงศิษย์เนี่ยเขาจะไม่ได้แกะ เส้นบังคับพิมพ์การที่หลวงอาจารย์แกะเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยก็เพื่อง่ายต่อการตัดพระเท่านั้นเองนะครับเขาไม่ได้ฟิกว่าจะต้องแกะเพื่อความสวยงามอะไรเลยนะครับแค่เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการตัดพระบางคนไม่เคยตัดพระเนี่ยต้องมานั่งสอนนั่งบอกนะครับ เพราะนั้นเวลาเราทำเส้นแบบนี้ก็จะบอกว่าเออตัดพอพระออกมาแล้วให้ตัดตามแนวนี้แนวนี้จบ เห็นไหมฮะถ้าเป็นของหลวง ศิษย์เนี่ยคนตัดจะตัดยากเพราะว่ามันไม่มีเส้นบอกหรือว่าไม่มีเส้นนำทาง มันก็เลยทำให้คนเนี่ยตัด เผื่อไว้ไม่กินเข้าไปในเส้นซุ้มพระมากเกินไปนะครับมันก็จะมีลักษณะการตัดที่เผื่อ ของพระไว้ค่อนข้างเยอะเพราะนั้นพระ ของหลวงศิษย์เนี่ยจึงไม่มีเส้นบังคับพิมพ์ นะครับทีนี้จุดที่สองที่ทุกคนดูคือพระเกศพระเกศเนี่ยเขาจะมีลักษณะโยเหมือนกัน นะครับซุ้มนี้โยมาทางนี้พระเกศก็ต้องโยตามซุ้มไปนะครับ อันนี้คือง่ายๆพระพักเป็นรูปไข่ตรงนี้ง่ายๆนะครับมีหูหรือไม่มีหูไม่ไม่ใช่เรื่องจำเป็นเพราะเรื่องจำเป็นเนี่ยมันจะต้องดูพิมพ์กับเนื้อหาแล้วก็ผิวธรรมชาติความเก่าประกอบด้วยกัน ซุ้มคอเอ่อเส้นคอพระสอจะมีปรากฏหรือไม่มีปรากฏอันนี้ก็ ไม่ไม่ได้ฟิกนะครับส่วนไหล่เนี่ยไหล่มีสามแบบคือไหล่ยก ไหล่ตรงแล้วก็ไหล่ลู่อันนี้ก็จะมีลักษณะเป็นไหล่คล้ายไหล่ลู่นะครับพระของเอ่อพิมพ์นี้นะครับจะมีหลายบล็อกนะครับมีท่าที่ผมสังเกตเนี่ยอยู่กับผมหรือว่าสะสมเรียนรู้ มา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย มันมีลักษณะที่แตกต่างตรงนี้ทั้งสามแบบเลยไหล่ลู่ไหล่ตรงแล้วก็ไหล่ยกส่วนใหญ่จะเจอส่วนใหญ่จะเป็นไหล่ยกแบบปีกกานะครับแล้วก็ลำตัวพระจะมีลักษณะเรียวเล็กแบบ V shape นะครับซอกด้านนี้จะ จมลึกแล้วก็ ตรงนี้จะสูงกว่าด้านนี้นะครับการวางมือก็จะมีลักษณะการหักศอกตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ตรงนี้จะหักศอกสูงกว่าด้านนี้เสมอนะครับ บางบางองค์เนี่ยจะหักศอกด้านนี้และด้านนี้โค้งไปก็มีนะครับแล้วก็บางองค์อาจจะไม่หักศอกเลยก็มีนะครับส่วนใหญ่จะเจอในพระ สมเด็จ บางขุนพรหมนะครับที่มีลักษณะโค้งไปเลยนะครับแต่ก็ยังมีเส้นชายจีวรปรากฏให้เราเห็นส่วนหน้าตักหรือ หัวเข่าของพระด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้นะครับแล้วก็ฐานบนสุดด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้เล็กน้อยนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้จะเว้าลึกเข้าไปทำให้เราเห็นพระนั่งตะแคงเห็นไหมฮะพระจะนั่งตะแคงมาหันหน้าไปทางด้านนี้นะครับแต่ตะแคงเอี้ยวตัวมาทางด้านนี้ จำไว้เลยถ้าเป็นของปลอมเนี่ยจะเห็นเป็นหน้าตรง นะครับ แล้วก็ ฐานอันนี้เนี่ยเขาก็จะตะแคงมาฝั่งด้านนี้ก็คือด้านนี้สูงด้านนี้จะต่ำนะครับส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ฐานขาสิงหรือเรียกฐานกลางนะครับมันจะติดชัดขาสิงด้านนี้ด้านนี้เนี่ยขาสิงจะหายไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนฐานเขียงด้านล่างเนี่ยจะมีลักษณะใหญ่รับ กับ รับกันระหว่างสามฐาน ช่องไฟเห็นไหมช่องไฟตรงนี้เนี่ยตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามัน balance สมดุลกัน ถ้าเราจะดูพระแท้นะครับ เราต้องดูฐานตรงนี้นะครับถ้าฐานเส้นตรงนี้ใหญ่ นะครับฐานบนตรงนี้ก็จะหนาใหญ่เช่นเดียวกันให้ไปสังเกตพระของหลวงศิษย์นะครับเขาจะมีลักษณะฐานบนเนี่ยใหญ่ ฐานขาสิงหรือฐานกลางตรงนี้ก็จะใหญ่ตามฐานตรงนี้ไปด้วย นะครับไม่มีฐานตรงนี้เล็กแล้วมาใหญ่ตรงนี้แบบดูโดดเด่นหรือว่าดูแบบผิดเพี้ยนนะครับคือเขาจะแกะออกมาสมบูรณ์อันนี้คือหลักวิธีการดูแม่พิมพ์แบบง่ายๆนะครับถ้าทุกคนจำหลักพวกนี้ไปใช้แล้วนะครับคุณก็จะรู้ว่าอันเนี้ยแท้อันเนี้ยใช่ อันเนี้ยพิมพ์ตรงแต่เนื้อยังไม่ได้อันเนี้ย เอ่อพิมพ์ใช่แต่เนื้อยังไม่เก่านะครับเพราะนั้นเวลาเราเล่นพระเนี่ยเราจะต้องฟิกสามจุดไปด้วยกันคือพิมพ์ตรงเนื้อหาเก่ามวลสารได้ธรรมชาติ โอเคทุกอย่างนะครับมันก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาทีนี้ทุกคนเนี่ยเราไปเล่นพระ เชื่อในจุดที่เซียนบอกนะครับคือเขาจะพูดตัดบทให้เราเข้าใจแบบไม่ต้องไปซักถามไล่เลียงเลยคือถ้าคุณมีพระแบบนี้คุณมาขายผมคุณได้ตังค์ผมแน่นอนนะครับแค่นี้จบ นะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เขากล้าพูดในลักษณะแบบนี้เพราะว่า เขาคิดว่าในตลาดหรือในสนามพระเนี่ยพระเนี่ยมันไม่มี นะครับถ้ามันมีเนี่ยเขาก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าฟันธงเหมือนกับเราเหมือนกับตัวเราเนี่ยถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่กล้าฟันธงว่าเออใครมีแบบนี้มาขายผมเนี่ยผมรับซื้อยี่สิบล้านห้าสิบล้านหรือว่าร้อยล้านก็ได้ถ้าเรารู้นะครับเพราะว่ามันไม่มี แต่ถ้ามันรู้ว่ามันมีอยู่เนี่ยจะไม่มีใครกล้าพูดในลักษณะแบบนี้ นะครับ ทีนี้เรามาเรียนรู้ขยายจาก กล้อง สิบ เอ็กซ์ ดูนะครับทีนี้การลงกล้องเนี่ยเราจะดูผิวกับเนื้อแล้วนะครับพิมพ์เนี่ยเราดูรู้ เข้าใจแล้ว นะครับทีนี้เราเห็นเนื้อของพระเนี่ยเราจะเห็นตรงบริเวณด้านหน้าพระพักตร์ของพระเราจะเห็นเนื้อเขาเป็นสอง เวอร์ชันเห็นไหมมันจะมีเนื้อขาวกับเนื้อสีน้ำตาลคล้ายกับสีเนื้อน้ำตาลปี๊บนะครับซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกเนื้อผิวแบบนี้ว่าผิวเนื้อมะกอกสุกหรือว่าเนื้อนมข้นก็เรียกนะครับส่วนที่ผมจะให้ทุกคนได้จดจำเรียนรู้ก็คือคราบ คราบของพระในลักษณะแบบนี้ทุกคนก็ต้องตั้งคำถามถามตัวเราเองก่อนนะครับว่าคราบแบบนี้ของปลอมทำได้ไหมนะครับถ้าทำได้ทำยังไงนะครับ อ่าถ้าเราตอบได้ตอบตรงนี้ได้เนี่ยคุณเล่นพระสมเด็จได้แน่นอนแต่ถ้าคุณตอบไม่ได้เนี่ย เอ่อคุณก็ต้องไปเล่นพวกพระที่มีตำหนินะครับอย่างพวกเหรียญเนี่ยคุณเล่นจำตำหนิเหรียญเนี่ยจำง่ายที่สุดแล้วคุณเล่นแบบปลอดภัยแน่นอนนะครับคุณไม่ต้องมาเอ่อเรียนรู้พระสมเด็จนะครับ เพราะว่าถ้าคุณยังไม่มีทักษะในการดูพระ ที่ผมแนะนำนะครับทีนี้เราไล่ดูเนี่ยแม่พิมพ์ไล่ดูเอ่อบอกไปแล้วนะครับคือตอนนี้เราก็จะมาดูเนื้อหากับผิวของพระแล้วก็คราบที่เขาปรากฏอยู่บนพระคราบพวกนี้นะครับจริงๆเขามันไม่ได้ถูกสร้างโดยฝีมือมนุษย์หรอกครับมันเกิดขึ้นเองธรรมชาตินะครับและพระพวกนี้เวลาเราดู เอ่อเนื้อหามวลสารของเขาเห็นไหมเราเห็นพิมพ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะลึกชัดแล้วก็เนื้อเขาจะมีลักษณะเป็นปื้นเป็นคราบ เป็นเรียกคราบความเก่าเห็นไหมคราบพวกนี้ของปลอมไม่สามารถที่จะทำได้และคราบพวกนี้จะต้องแห้งนะครับ ถ้าคราบพวกนี้ไม่แห้งเนี่ยมันสันนิษฐานได้สองแบบนะครับถ้าพิมพ์ตรงเนื้อใช่นะครับคราบเปียก ก็คือเปียกชื้นนะครับเขาอาจจะเป็นผ้าที่ผ่านการใช้ ถ้าเพราะฉะนั้นถ้าเราไปล้างแล้วคราบความชื้นพวกนี้หายไปเนี่ยก็ถือว่าเออเราก็สันนิษฐานได้ถูกต้องนะครับมวลสารนะครับมันก็จะมีจุดแดงจุดดำจุดขาว การเรียนรู้ก็ง่ายๆนะครับของพวกนี้มันสามารถทำได้นะครับแต่ ของที่เอ่อของปลอมทำไม่ได้ก็คือผิวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรารู้ดูมวลสารเนี่ยเราจะดูผิวของเขาประกอบไปด้วยนะครับเราจะดูเอาความรู้ตรงนี้เอ่อแสดงหรือว่าบอกขึ้นมาโดดๆไม่ได้นะครับมันจะต้องมีปัจจัยอื่นมาเอ่อสนับสนุนด้วยนะครับก็คือผิวพวกนี้เห็นไหมผิวธรรมชาติความเก่าของพระเราจะต้องรู้เราจะต้องทำความเข้าใจเราจะต้องเคลียร์ เอ่อ สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราเอ่อเรียนรู้มาทั้งหมดของปลอมเราก็ต้องศึกษานะครับไม่ใช่ว่าดูแต่พระแท้พระปลอมไม่เอามาศึกษาเนี่ยมันก็จะพลาด อันนี้ดูง่ายๆแค่นี้เองผมอธิบายค่อนข้างจะเร็วนิดนึงนะครับถ้าใครฟังไม่ทันก็ย้อนดูได้นะครับก็คือเวลาผมสอนพระเนี่ยพยายามจดจำรายละเอียดเพราะว่าว่าเวลาเราดูพระ ในสนามหรือว่าใน การซื้อขายเนี่ยมันจะต้องดูให้ไวดูตาเปล่าก่อนนะครับอย่าส่งนานส่งนานเนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะรู้ว่า ไอ้คนนี้ดูพระนานแสดงว่าสนใจหรือว่าเอ่อ ชอบหรือเปล่าถ้าถามราคานี่คือโดนแน่นอน อันนี้คือหลัก จิตวิทยานะครับของคนที่เป็นเซียนพระยังไงเซียนพระรู้อยู่แล้วนะครับการซื้อขายการถามราคาพวกนี้นะครับเพราะว่านั้นมันจะต้องมีกลยุทธ์ใช้กลยุทธ์ให้เป็นถ้าคนรู้กลยุทธ์เนี่ยพวกนี้นะครับเขาก็จะเป็นเซียนที่เอ่อเขาเรียกว่า เก่ง แล้วก็มีความรอบรู้แล้วก็สามารถใช้จิตวิทยาใช้กลยุทธ์ได้นะครับอันนี้ก็เรียนรู้แบบง่ายๆทีนี้เดี๋ยวผมอธิบายด้านหลังให้ทุกคนได้เข้าใจ อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระที่มีคราบผิวสังเกตดูนะครับผิวจะแห้งแต่คราบเวลาเราลงกล้องแล้วเขาจะมีความฉ่ำ อันนี้เป็นจุดที่ทุกคนจะต้องรู้อันนี้ก็เรียนรู้ประมาณสิบห้านาทีนะครับตีสักสิบหกนาทีนะครับ ก็สิบหกนาทีนี้ก็เป็นสิบหกนาทีทองที่ทุกคน เอ่ออยากเก่งพระสมเด็จจะต้องฟังนะครับถ้าความรู้ตรงนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามรับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีคลิปดีๆพวกนี้ทำออกมาให้ทุกคนได้เรียนรู้ผมเชื่อว่าการที่ผมสอนแบบนี้นะครับเซียนเดือดร้อนนะครับแต่ทุกคนจะได้ประโยชน์เพราะนั้นเซียนจะไม่ชอบคนที่เอาความลับเอาความจริงมาเปิดเผยในเอ่อ <coughs> ในพระสมเด็จแบบนี้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้ทุกคนได้เข้าใจพระสมเด็จได้ง่ายขึ้นนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ